สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Saber Ryuki in Mirror World Wonder Ride Book สำหรับหนังสือเล่มนี้ก็เป็น Legend Item ของ Kamen Rider Ryuki นั่นเอง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะบอกว่าอยู่ในชุด Collectible Wonder Ride Book เอส จี ศูนย์ สาม แล้วก็รูปของ Wonder Ride Book Kamen Rider Ryuki และ Kamen Rider Saber ในส่วนด้านข้างก็จะเป็น Wonder Ride Book อื่นๆ ที่อยู่ในชุดนี้ ด้านบนก็จะเป็นรูปของ Wonder Ride Book ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่น Wonder Ride Book เล่มนี้ ก็จะมีแค่ลูกเล่นเดียวนะครับ ก็คือการเปิดหน้าแปลงร่าง แล้วก็มาดูด้านในกันเลย และนี่ก็คือ Ryuki in Mirror World Wonder Ride Book ในส่วนของสีก็จะมาในธีมสีเงิน ด้านบนก็จะเป็นชื่อหนังสือ Ryuki in Mirror World แล้วก็เป็นรูปของ Kamen Rider Ryuki และมังกรคู่ใจของเขา Drag Rater ด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในหมวดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ในส่วนของหน้าแปลงร่างก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Ryuki ดาบ Drag Saber และมังกร Drag Rater สำหรับรายละเอียดต่างๆก็คือ Ryuki in Mirror World เมื่อใช้การ์ดหางของมังกรจะกลายเป็นดาบ แล้วก็ไปเล่นกับเข็มขัด Seiken Sworddriver กันดูเลย
習得一戦。習得二戦。なるほどなるほど。習得三戦。真珠を宿す。伝説一冊、正義の心はさらなる力を剣に宿す。
烈火抜刀、真珠を宿す。龍気伝説一冊、正義の心はさらなる力を剣に宿す。
สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี Legend Rider ผู้ที่มีสัตว์ในตำนานสิงสถิตอยู่ริวคิ Legend หนึ่งเล่ม หัวใจแห่งความยุติธรรม มีพลังเพิ่มขึ้นในดาบ
必殺読破。龍気必殺撃ファイヤー。必殺読破。烈火抜刀、龍気必殺斬りファイヤー。烈火抜刀、伝説のライダーが交わる時、正義の心が剣に宿る。龍気牙、伝説二冊、正義の本はさらなる力で悪を断つ。烈火抜刀、伝説のライダーが交わる時、正義の心が剣に宿る。龍気牙、伝説二冊、正義の本はさらなる力で悪を断つ。
และนี่ก็เป็นรูปแบบของการใช้หนังสือ Legend สองเล่มสำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี เมื่อ Legend Rider รวมพลังกัน หัวใจแห่งความยุติธรรม ก็จะเพิ่มพลังให้กับดาบ Legend Rider ริวคิคิบะ Legend สองเล่ม หนังสือแห่งความยุติธรรม ฟาดฟันความชั่วร้ายโดยพลังที่เพิ่มขึ้น
必殺読破。龍気牙必殺撃ファファファイヤー。必殺読破。烈火抜刀、龍気牙必殺斬りファファファイヤー。
三冊の本が重なりし時。龍騎キバピーターパン。山属性の力を宿した強靭な剣がここに降臨。烈火抜刀。三冊の本が重なりし時。龍騎キバピーターパン。山属性の力を宿した強靭な剣がここに降臨。
และนี่ก็เป็นรูปแบบของการใช้หนังสือสามเล่มแบบที่ยังไม่ครบ combo เสียงที่ออกมาก็จะเหมือนกับการใช้หนังสือที่ไม่ตรง combo กันเลย
必殺読破。龍騎キバピーターパン三殺撃。ファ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 イヤー。必殺読破。烈火抜刀。龍騎キバピーターパン三殺撃。ファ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 イヤー。必殺レイドミラーモンスター。暗闇必殺撃習得一戦。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นของ Ryuki in Mirror World Wonder Ride Book ก็ยังขาดการเล่นกับหนังสือ Legend สามเล่มอยู่นะครับ แต่ที่ส่วนของการเล่นแบบหนึ่งเล่ม ผมก็บอกได้เลยว่าคำบรรยายของหนังสือ Legend ในแต่ละหมวด ก็จะเหมือนกันหมดต่างกันที่ชื่อของไรเดอร์เท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะครับสำหรับหนังสือ Legend Rider ที่ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อีกสักหน่อย ก็คงต้องไปรอลุ้นกันใน DX Kaen Ken Rekka Sound Update Edition ว่าจะมีการอัปเดตเสียงเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ซึ่งจุดที่ผมชอบของ Book Legend Rider ก็คือการนำเอาไปอ่านบนดาบอันคุคุเคนคุรายามิแล้วเป็นชื่อของเหล่าตัวร้ายนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะได้เห็นกันสักเท่าไหร่ กับการพูดชื่อเหล่า ride ประจำเรื่องสำหรับ Wonder Ride Book เล่มนี้ก็คงเหมาะสำหรับคนที่ชอบในตัว Kamen Rider Ryuki หรือต้องการเก็บไอเทมของเหล่า Legend Rider ให้ครบ ซึ่งตัว book ของ Ryuki นี้ก็ออกมาแค่ในรูปแบบของ Candy Toy เท่านั้น ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ